ในช่วงบ่ายสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงร่วมงานบุญสงกรานต์ปีใหม่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สถานเอกอัครราชทูต สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ประจำประเทศไทย เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบเก้านาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังสถานเอกอัครราชทูต สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ประจำประเทศไทย เขตวังทองหลาง กรุงเทพมหานคร ทรงร่วมงานบุญสงกรานต์ปีใหม่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายเฉลิมชัย กรมสิทธิ์ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ แห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว นายคำพันธ์ อันลาวัน เอกอัครราชทูต สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ประจำประเทศไทย พร้อมด้วยข้าราชการสถานเอกอัครราชทูต เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัย ทรงสรงน้ำพระพุทธรูปประจำสถานเอกอัครราชทูต ทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมถวายพระสงฆ์จำนวนห้ารูป ซึ่งนิมนต์มาจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว จำนวนสามรูป และในประเทศไทยจำนวนสองรูป เมื่อพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์จบ ทรงร่วมพิธีบายศรีสู่พระขวัญ โดยมีหมอพร อานุวงศ์สุริวงศ์เป็นผู้ประกอบพิธีบายศรีสู่พระขวัญ อัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาปกปักรักษาผู้เข้าร่วมในพิธี ให้มีอายุมั่นขวัญยืน ปราศจากโรคภัยและภยันตรายทั้งปวง ในการทำพิธีบายศรีสู่ขวัญ ชาวอีสานมีความเชื่อว่าเป็นการเชิญขวัญให้อยู่กับเนื้อกับตัว ซึ่งนอกจากจะทำให้มีอยู่ดีมีสุขแล้ว ยังจะส่งเสริมให้มีกำลังใจที่เข้มแข็ง มีสติไม่ประมาท โอกาสนี้รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว กราบบังคมทูลถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คณะนักร้องขับร้องเพลงถวายพระพร ทรงตัดเค้ก แล้วพระราชทานแก่ผู้ที่ไปร่วมงาน สำหรับงานบุญสงกรานต์ปีใหม่ สถานเอกอัครราชทูต สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ประจำประเทศไทยจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี เพื่อเชื่อมความสัมพันธ์อันดีของสองประเทศให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น อีกทั้งเป็นการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างภาครัฐบาล ภาคธุรกิจและประชาชน และยังเป็นการสืบสานประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงามร่วมกันด้วย
กระทรวงการต่างประเทศ ยามสปปลาวของพระองค์ในครั้งนี้ เข้ามาท่องเที่ยวอยู่สปปลาวและไทยนับ